สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงแพรไหมเชนา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
หนูชื่อเด็กชายสุธิรัตน์ชื่นใจครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพัชรวรรณศรีมากุลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมสนุกคิดกับคณิตศาสตร์ค่ะ ส่วนรวมห้าค่ะ
สอง
ส่วนย่อยได้เท่าไหร่คะ
สี่กับหนึ่งค่ะ
สามกับสองครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนรวมเจ็ดค่ะ ส่วนย่อยได้เท่าไหร่คะ
ห้ากับสองค่ะ
สี่กับสามครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนรวมเก้าค่ะ ส่วนย่อยได้เท่าไหร่คะ
ห้ากับสี่ค่ะ
หกกับสามครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนรวมสิบค่ะ ส่วนย่อยได้เท่าไหร่คะ
ห้ากับห้าค่ะ
เจ็ดกับสามครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนรวม ส่วนรวมสิบสามค่ะ ส่วนย่อยได้เท่าไหร่คะ
สิบกับสามค่ะ
เจ็ดกับหกครับ
ถูกต้องค่ะ สรุปความสัมพันธ์ของส่วนรวมส่วนย่อยคือ เลขสองจำนวนจะต้องเท่ากับส่วนรวมค่ะ ขอบคุณค่ะ